น้องไป
ฮะ
น้องไป
อะไรนะ ไม่รู้น้องใคร มีล็อกเนี่ยเจ้าของบ้าน ไม่มีอะไรผมถ่ายคลิป ผมมาถ่ายคลิป
เป็นห้ามอยู่
ไม่รู้ มาจากไหน
ผมอยู่บ้านนี่ผมไปเที่ยวมาผมมาเบิ่งเพิ่นเพราะว่าผมบ่เคยเห็นคนมาลงจักเทื่อผมไปเอาปลาให้เพิ่นมา
อืม
ผมอยู่ใกล้ๆอยู่หมู่บ้านของท่านนี่
อืม นาพี่อยู่ตรงนั้นเหรอ
ครับ
นั่นน่ะ
บ่ผมไปเอาปลาอยู่คลองพุ่นบ้านผมพักอยู่นี่ผมเห็นมาเบิ่งเพิ่นไทยไทยเพิ่นไปผมมาเบิ่งเพราะว่าบ่ค่อยมีคนมาหาเลย
อ๋อ
ย้านเพิ่นห้ามอะนะ
ไม่รู้
เลยบ่กล้า
ไม่รู้เนี่ยเจ้าของบ้านน่าจะบ้านหลังนี้แหละ
จักชื่อหยังเราชื่อกายผมบ่ได้
อืม
เออ
ผมมาถ่ายคลิป ผมขับรถผ่านไปแล้วล่ะ ผมเห็นคนลงหาปลา ผมก็เลย ลองถ่ายคลิปไป ถ่ายคลิปลง YouTube คนหาปลา <laughs> คนหาปลา อ่า อะไรนะ วิถีชาวบ้าน วิถีชาวบ้าน
ยูทูบเบอร์ครับ
ฮะ
พี่อยู่ช่องไหนครับ
ช่อง M มันหลายช่องอ่ะ M Culture M เอ็ม เค อ่า Adventure ท่องเที่ยวกับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ ท่องเที่ยว ภายในท้องถิ่น วัฒนธรรมท้องถิ่นอะไรประมาณนี้หนึ่งหนึ่งช่อง อีกช่องหนึ่งก็เป็น ช่องเที่ยวไปเรื่อย แบบไม่ใช่ วัฒนธรรมท้องถิ่นเหมือนก็คือไปทุกซอกทุกซอยอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วก็
เอาเรื่องครับพี่
ฟู้ด แล้วก็ เอ็ม เค Food M Food